สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พา เอฟ ซี มา ถอดอะไรครับ ถอดอะไรแต่งออกครับนี่ ขายครับ ใครสนใจครับ เบอร์ ถอดฝาครอบล้อออกครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยสิ นี่ ตอนนี้ก็ถอดเหมือนกันครับเดี๋ยวเปลี่ยนออกหมดเลยครับ สีฟ้าถอดออก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะใส่รุ่นไหนนะครับ ไม่ลงอ่ะ ไม่ลงอ่ะ
ลงไม่ได้ ไม่ลง
วันนี้มากับใคร ผมมากับใคร เอฟ ซี โอ้ ฮะ พอหอมปากหอมคอนะ ดูเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันไม่ใส่ ต่อเลย นี่ โอ้ถอดออกแล้วดูไม่เป็นรถเลยครับ เหมือนอะไรวะ ถอดออกแล้วไม่สวยครับ ต้องใส่เลย เอฟ ซี ต้องใส่นะ อ่ะเดี๋ยวให้เจ๊เอา มาลงเอาลงมาของลงมา มา เออมา นี่มา โอ้ได้ของใหม่มาครับ สวยจัด ประหลัดบอก นี่ เอา เอาตาแตกครับ เอา ลงมาเอง เอาลงมาเอง ต้องลงโทษตรงไหนครับ
ก็จะทิ้งลงแล้ว
เร็ว
เขาลงไม่ได้
โดดลงมาน่ะ
เขาทิ้งลงนะ
ไม่ นี่ยำตั้งหัวซะว่า ลงมา อะ โอ้ให้ลงไม่อยากลงอีก นี่ซื้อมาใหม่ครับ อันเก่าก็ปลดเกษียณไปนะครับใครจะบูชาต่อก็ว่ากันมาครับ มีขาครบครับ แต่เป็นของตัวแรงครับอยู่ดี ไว้นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะประกอบขาไปอยู่ ใส่ ยิ่งยิ่งออกก่อนก็ได้ ยิ่งก่อนเดี๋ยวใส่ตัวใหม่ ถือหน่อย เดี๋ยวผมจะใส่ชุดใหม่นะครับ เอาเดี๋ยวให้เจ๊น้ำถือกล้องครับ ใกล้ๆกันเลยโอ้ย
มีค่าจ้างทายบ่น่ะ
ยิงบ่ออกว่ะทางยิงบ่ออก
โอ้ย กางเกงกับรุดดาก ถ้าดึงกางเกงขึ้นอีกแน่นั่น
ฮะ
ดึงกางเกงขึ้นอีกแน่ โอ้
เดี๋ยวยิ่งเงินกันหนึ่งเดี๋ยวเอาตั้ง เพราะทั้งน้ำต้องล่างเกี่ยวนี่นะเลยเขาต้องเอาอันนี้มาคืนเดียว ได้ล้างเอา เอาคืนเลย
โอ้ยตกใจเบิด เธอเร็วๆแดดออกแล้ว
โอ้
<laughs>
มัดมัน เอาเป็นตอนไหม เดี๋ยวเขาจะให้ใส่ เดี๋ยวครับก็ได้ครับ ฮะ
ถ่ายแล้ว
ใส่ขาพี่น้องใส่ขา อู้แห้งเลย นี่กูบอกเขาว่า
เป็นบ่นะ
เอา ใช้แรงงานเด็กหน่อยครับอันนี้เอานี่ใส่ดิ เออ รู้จักช่วยกันทำมาหากินบ้าง
แต่ยังไงอ่ะ ฮะ
แน่นว่าพี่ให้มันคนละเกี่ยวป่ะนั่นแหละ อ่ะนี่เอาน็อตนี้ใส่ เอาสามตัวเนี่ย เออ ใส่ทีละรูก่อน ใส่รูไหนรูหนึ่งก่อนรู้จักไหมรูน่ะ เออไม่ต้องมองหน้า รีบทำแดดมันร้อน เออ ใส่ตรงๆนั่นแหละใส่น็อตตรงๆอ่ะ
นี่เหรอ
เองถนัดมือไหนเองก็มือนั้นขันน็อตมือหนึ่งมือไม่ถนัดจับอ่ะ
โอ้
เออ นั่นแหละ เออนี่นี่ ให้รู้รสชาติซะบ้าง
ป๊า ร้อนเด้
เออมันร้อนนั่นแหละมันแค่นี้ไม่ตายหรอก ใส่ไปใส่ไป
ทำไมมันไม่ตรงอ่ะ
อะไรไม่ตรง
ฮะ
ไหนไม่ตรง
รูมันไม่ตรงอ่ะ
เอา เนี่ย
มันหมุนไม่ได้
จับฝาดิ ยันลง เอาทำไมมันได้อ่ะ เอาใส่อีกเร็วมันร้อนใส่พอใส่แค่นั้นก่อน เออใส่ตัว แหมนี่อืมให้รู้ซะบ้าง เออ นี่แหละ เอา อีก เออสวยดิ สวยไหมพี่น้องสวยไหม
อะไรเนี่ย
สี่ฮะ โอ้หมื่นห้าเอง โอ้สวยกว่าเดิมเนี่ย สวยงามมากเลย เอา ไหนยืนยืนยืนขึ้นสิร้อนไหมโอเคครับเราชมคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ